แฉความลับนะคะของวันฮาโลวีนนะคะ ที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนั่นเองค่ะ ว่าวันฮาโลวีนเนี้ยมีความหมายหรือมีต้นกำเนิดมาจากไหนค่ะ วันฮาโลวีนนะคะ มีต้นกำเนิดมาจากชาวไอริชโบราณนะคะ หรือเรียกว่าเทศกาลแซมเฮนนั่นเองนะคะ เพราะอะไรถึงมีเทศกาลนี้เทศกาลนี้นะคะบ่งบอกนะคะเป็นวันเฉลิมฉลองวันปีใหม่ หรือเป็นวันสิ้นสุดฤดูร้อนนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าครูดินี่ก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะคะ เข้าใจว่าเป็นวันที่ฝรั่งเนี่ยเขาเอามาเล่นกันสนุกสนุกเป็นวันหลอกผีนั่นเอง แต่จริงๆแล้วมันมีความหมายค่ะ มันเป็นการเฉลิมฉลองความการสิ้นสุดของแสงสว่างในปีนี้ และเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ค่ะ เป็นจุดกำเนิดที่จะบอกว่าฤดูความมืดเริ่มใกล้เข้ามาหาแล้วนะจ๊ะ ให้เราเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะ เพราะมันเป็นวิธีการที่จะฉลองวันสิ้นสุดของความสว่างนั่นเอง เห็นไหมคะเซอร์ไพรส์ไหมคะครูดินี่นะคะ อยู่มาหลายสิบปี เพิ่งจะรู้ก็วันนี้นี่เอง เราจะได้ไปบอกกับคนอื่นได้นะคะ ว่าไม่ใช่เป็นเทศกาลที่ฝรั่งเขามาแต่งผีกันธรรมดานะคะ แต่มันเป็นวันเฉลิมฉลองปีใหม่ และเฉลิมฉลองสิ้นสุดเทศกาลแห่งความสว่างแห่งปี เพื่อต้อนรับความมืดที่กำลังคืบคลานมานั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดเม้นต์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้ความลับนี้นะคะ ว่าวันฮาโลวีนคืออะไรนั่นเอง เรามาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าจะมาเจอเรื่องราวอะไรจากครูดีนี่ค่ะ ด้วยรักจากใจครูดีนี่ค่ะ